สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเนาะค่ะ พอดีมื้อนี้สิพามาเลาะไฮ่เลาะนาหลังจากที่บ่ได้มาโดนเติบแล้วจ้ะเพราะว่าสีดหญ้าป่าบักม่วงค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะจ้ะ อันนี้สิเป็นป่ามันค่ะ พี่น้องกำลังงามเลยจ้ะ นี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหัวดอกค่ะ นี่ ทางนี้สิเป็นสวนผักน้อยๆค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเลาะเมืองจ้ะ อืม ทางนี้สิเป็นป่าบักม่วงหิมพานต์จ้ะ ต่อกันไปหันก็สิเป็นป่ายางจ้ะ เดี๋ยวนำไปเมืองน้ำกันเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้แม่น้องพิมพ์ค่ะ ปลูกต้นบักลำไยไว้จ้ะ ลำไยกำลังติดค่ะกำลังกำลังถอดยอดกำลังงามเลยจ้ะ มีบักเขือนำ บักเขือยาวค่ะหน่วยแหล่ๆ เก็บไปอัน เก็บหน่วยมันออกไปละค่ะ ว่าสิเอาไปซุป ดอกไม้ก็มีค่ะ <laughs> ปลูกไว้เป็นสีสันจ้ะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆเลี้ยวเมืองดอกไม้ก็เศร้าเมื่อย อืม บักฮุงค่ะพี่น้อง บักฮุงก็กำลังติดคือกันบักฮุงกับบักเขือ ปลูกใส่กันเลยจ้ะ อันนี้ต้นผัก คะน้าเม็กซิโกค่ะ หรือว่า บ้านเฮาเอิ้นผักสุรสหรือว่าผักผักแสบเนาะจ้ะ ปลูกไว้ ถ้าอันลวกกินกับตำบักหุ่งยามมาหน้าจ้ะใส่ต้มมาม่าก็แซ่บ โอ้ยหญ้าเบี้ยหญ้าขึ้นค่ะ พอดีมื้อนี้ซื้อปุ๋ยมาค่ะสิเอามาใส่ สิมาเอาหุ่นอัน พวกดอกไม้ต้นไม้นำจ้ะพี่น้อง น้องสาค่ะ ตาเราเอาบัวสายมาปลูกใส่ค่ะพูนอยู่แถวผาแยงพุ่นน่ะเอามาใส่เต็มสาแต่ว่าปลามันกินเบิดจ้ะเพราะว่าปลามันหลายอยู่นี่ ดอกไม้มีแต่สีงามๆค่ะ เดี๋ยวแต่ผู้มักเนาะค่ะ ว่าแม่น้องพิมพ์มัก <laughs> เดี๋ยวมึงล่ะ มีแห้งหัวใจ อันนี้ ปลูกผักไว้ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยมันก็เลยบ่งาม อันนี้ก็บอกมะระใหญ่เด้จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่งาม ปลูกไว้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบักถั่วคือกันค่ะกำลังขึ้นข้าง ข้างก็เฮ็ดง่ายๆ <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะ มื้อนี้ล่ะสิได้ใส่ปุ๋ยเพิ่น ข้างบักถั่วแม่น้องพิมพ์ อ้าวบักอื้อ บักอื้อกำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ย เป็นดอกแล้วคุณนะ สิได้กินหน่วยแล้วคือมีแต่ขี้แมงบ่งแท้เนาะ ถั่วก็สิเป็นหน่วยละตัวเนี่ยบ่ทันได้กินปุ๋ยอยู่ ตัวนี้บ่ได้ปลูกจ้ะ ตัวนี้มันเกิดเองอยู่นี่ก็จงไว้เลยค่ะพี่น้อง ลำอีผูกค่ะ แม่น้องพิมพ์ว่ามันงามดี รูปทรงมันสวยงามค่ะ ลำต้นก็งาม ใบก็งาม นี่บักบวบจ้ะ อัน อันนี้ข้างบักบวบ เป็นตาพากันดมบ่เนาะ เฮ็ดเองผู้เดียว โอ้ย หน่วยงามคักค่ะ ซื้ออัน ซื้อในมันมาแต่มออุบลจ้ะ ที่เพิ่นจัดงานเกษตรแฟร์ นี่พอดีไปรับใบดินกะ ซื้อพันธุ์มานำเลย โอ้ย หน่วยงามคัก พุ่นน่ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ปาดหน่วยนี่ นี่ละ สงสัยหน่วยนี่สิได้ไปเป็นอาหารมื้อแลงค่ะ <laughs> ไปออมใส่ไก่หรือว่าผัดใส่ไข่ก็แซ่บจ้ะ อุ้ย ปลา ปลาบ่อน ปลาก็หลายหลายค่ะ หญ้าเรามาปล่อย ปลูกมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เฮ็ดนาค่ะ ทางนี้ก็เฮ็ดมัน ให้มันมีเบิดซุอย่างเนาะพี่น้อง จักหน่อยว่าสิเอาต้นไม้มาใส่นำคูสานี่ล่ะจ้ะ พอได้ให้ลูกกิน ทางนี้ก็สิมีบักมะระค่ะ มะระน้อย ปลูกไว้ มักกินค่ะ มักกินหน่วยมัน นี่ พี่น้อง อันนี้พ่อมาแล้วว่าเราสิตัดต้นมัน แม่น้องพิมพ์บ่ให้เราตัดค่ะพี่น้อง เสียดายมึงเนี่ย ปลาข้อค่ะ ผลมันกำลังเป็นหน่วย ตัวนี้หน่วยก็กำลังสิตรงค่ะ กำลังแก่ พอได้กินค่ะ เก็บไว้ถ้าเมือง <laughs> จักหน่อยพอดีแฟนกลับมาแต่ทำงานก็สิปลูกเถียงไว้นี่ค่ะ หม้องนี้ก็สิเฮ็ดเป็นหุ่มหม้องนั่งเล่น เอาตะแคร่มาไว้นั่งเบิ่งปลายามมื้อแลงเนาะจ้ะ ว้า บรรยากาศดี อันนี้ขิงค่ะ ขิงแม่น้อง น้องพิมพ์เอามาปลูกไว้จ้ะ มันกำลัง กำลังติด มันก็กำลังงามจ้ะ แต่ว่าก็รกแหน่ รกแหน่ รกแหน่ ดูแลบ่ทั่วถึงจ้ะ พาพี่น้องมาทางพี่เนาะค่ะ <laughs> บักหุ่ง บักหุ่งก็กำลังงามจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิได้กินปุ๋ย บักหุ่ง บักพริก อยากปลูกอัน บักล่องกอง ใบถ้ากินจักสองสามต้นมันสิเป็นหน่วยบ่จ้ะพี่น้อง แนะนำกันเข้ามาในเด้อจ้ะ โอ้ยปลาขึ้นเป็นแพเลย เสียดายมันไกลเนาะค่ะเลี้ยวบ่เห็น นี่ อันนี้บักมี่ค่ะพี่น้อง กำลังงามเลย นี่ละต้นนี้เราคือสิได้กินก้อนหมู บักอื้อก็กำลังเป็นดอกจ้ะ แหนมไปทางผุนเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ป่าบักม่วงหิมพานต์มันสิอยู่ฝั่งทางผุนค่ะส่วนหลาย หม่องนี้มันก็สิมีแต่อยู่ข้างหนองสาบ่กี่ต้นจ้ะ อยากเฮ็ดเป็นไร่นาสวนผสมนะคะพี่น้อง อยากให้มันมีพืชยั่งยืนแล้วก็พืชหมุนเวียนจ้ะ จักสิเฮ็ดอันไหนแหน่ <laughs> หลังจากเอาหุ่นใส่ปุ๋ยแล้วค่ะพี่น้อง ถางหญ้าให้เรียบร้อยจ้ะ เบิ่งสภาพเนาะจ้ะพี่น้อง กำลังแปลนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้สิฉีดอัน ยาฆ่าแมลงให้ลำไยค่ะเพราะว่า แมงกำลังลงใบค่ะ อันนี้อุปกรณ์ก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง ยาฆ่าแมลงก็เอาใส่ขวดสเปรย์ ฉีดเลยจ้ะ นี่ เฮ็ดไปตามสภาพเนาะค่ะ ถังฉีดก็เอามาบ่ได้ค่ะขี่มอไซค์มา ก็เลยเอาสเปรย์ฉีดเอาค่ะ ใส่เอายาฆ่าแมลงใส่จ้ะ ฉีดฉีดฉีดบักเขือบักเขีย กำลังคือเนาะจ้ะกำลังแป้นค่ะ ปุ๋ยก็ใส่เรียบร้อย มาเมืองลำไยต้นนี้ค่ะพี่น้อง แมงกินคักค่ะ จนถอนแกกแสก เดี๋ยวฉีดก่อนค่ะ ฉีดเลย จวดจวดเลย แมลงกินใบ ถ้าแมงจ่อใบนี่แป๊บเดียวตายค่ะ ตายหลายต้นแล้ว ตายย้อนอันแมงกินใบมันเบิดนี่ล่ะจ้ะ เอาให้ชุ่มเลย เอาให้เปียกหมดหยอดเลยมึงก่อนนะ อืมหนอน หนอนลง เริ่มคือแล้วค่ะ เริ่มคือสวนแน่แล้วบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันก็บ่ค่อยได้มาค่ะ นี่ อึบ เสื่องยาไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาเก็บบักบวบไปกินแลงเลยจ้ะพี่น้อง เอาไปนึ่งใส่ปลาค่ะ วาย วาย ก็หยาบแท้ล่ะ หยาบจังเลย อุ้ย ป๊าด พู้นน่ะ หน่วยแบบยาวเลยจ้ะ สองหน่วย เก็บสองหน่วย หน่วยนี้นำจ้ะ ก็สิ พู้นน่ะ ตาสะออนคักค่ะพี่น้อง อืม คือสวนแน่แหละเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้ะ สำหรับผู้ใดที่มักชีวิตในแนวเกษตรแบบเดียวกันจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ